เมื่อคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่ริมนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยในกินเบี้ยที่ขอสี่โจมตีก่อนเลยครับ ยอดเซียนนิรนามตัดสินใจใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบ เดินเบี้ยโจมตีเม็ดครับ เมื่อเม็ดถอย อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดโจมตีโคน พอถึงจังหวะนี้นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ ตัดสินใจไม่ถอยโคนนะครับยอดเซียนนิรนามเลือกใช้เบี้ยจอสี่กินตัดเบี้ยงอห้าไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบ โจมตีทันทีด้วยการนำม้านะครับ กินสอง เบี้ยขึ้นมากินอาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดเข้าไปกินครับ แล้วเบี้ยตัวนี้นะครับของยอดเซียนนิรนามผูกยากมากนะครับดังนั้น เท่ากับว่าเป็นการนำม้านะครับแลกโคนเบี้ยนะครับถือว่าอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบทางนะครับ ฝ่ายยอดเซียนนิรนามนะครับปูเบี้ยงอสี่ขึ้นมา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ กินไล่เม็ดครับ ยอดเซียนใช้ม้าขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นไป ยอดเซียนนิรนามนำม้านะครับขึ้นมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าครับผมเพื่อจะได้ไม่เสียจังหวะนะครับใช้ม้ากินแลกเลย ยอดเซียนใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับ ไปจับกินเบี้ย ยอดเซียนนิรนามเบี้ยเริ่มที่จะเป็นเบี้ยฟันหลอนะครับแตกกระจายนะครับเบี้ยตัวนี้นะครับสามตัว ต้องหาเสมอโดยด่วนนะครับยอดเซียนนิรนามจึงตัดสินใจใช้เรือนะครับขึ้นมากินแลก อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยตัวนี้นะครับกินขึ้นไปเพื่อเปิดให้โคนนะครับเตรียมไหลขึ้นไปบุก ยอดเซียนนิรนามไหลเม็ดขึ้นมาครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ยเลยครับ โดยไม่กลัวว่ายอดเซียนนิรนามจะไหลเม็ดบุกเข้ามา เพราะถ้านำเม็ดนะครับไหลเข้ามา จะถูกเรือนะครับมากดกินเม็ดนะครับ ดังนั้นยังไหลเข้ามาไม่ได้นะครับ ฝ่ายยอดเซียนนิรนามจึง ลำเลียงโคนขึ้นมาจอสาม อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นครับ ยอดเซียนนิรนามขยายม้านะครับ จังหวะนี้นะครับ ยอดเซียนนิรนามนำเรือมาไล่เม็ดก่อนครับ จะกินเม็ดฟรีนะครับเพื่อเปิดคลองเรือด้วยนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ย ไปผูกเรียบๆนะครับ เพื่อปิดคลองเรือของยอดเซียนไว้ แล้วยอดเซียนนะครับ จึงลำเลียงม้านะครับขึ้นมาฉอสาม เพื่อเตรียมมาตีรุกนะครับเข้ามาตีรุกที่ตานี้เมื่อโคนกินเบี้ยม้าก็จะมาตีรุกนะครับ ก็จะมาก่อกวนนะครับเพื่อหาเสมอนะครับผม อาจารย์นกกระจิบไม่รีบร้อนครับ นำเรือมาผูกโคนไว้ ฝ่ายยอดเซียนนะครับนำเรือออกคลองคอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบพร้อมที่จะกินแล้วนะครับตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ย สถานการณ์ตอนนี้เท่ากับว่าเป็นโคนบวกสองเบี้ยสู้กับม้านะครับ ถือว่าได้เปรียบทางนะครับผมยอดเซียนนิรนามต้องหาเสมอนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่า ฝ่ายยอดเซียนนิรนามนะครับหรือยอดเซียนจิมมี่ระยองจะหาเสมออาจารย์นกกระจิบได้หรือไม่นะครับ ยอดเซียนนำม้ามาตีรุกนะครับเปรี้ยงเข้าไปอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหลบขุนขึ้นตรงๆครับ เหตุผลที่นำเรือมาตานี้นะครับเพราะได้กันตารุกด้วยนะครับนี่คือความรอบคอบของอาจารย์นกกระจิบนะครับ ฝ่ายยอดเซียนนะครับนำเรือไปกดต่อ เรือของอาจารย์นกกระจิบครับ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนผูกไว้ เรือออกคลองใหม่ครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำเม็ดนะครับขึ้นมาแลกและจะกินม้านะครับ ถือว่าแต้มนี้สวยงามมากครับผม ได้โจมตีเม็ดตัวนี้ด้วยนะครับ ฝ่ายยอดเซียนนะครับต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ จึงยอมเสียม้านะครับด้วยการนำเม็ดนะครับกินแลกเม็ดแล้วก็จะกินเบี้ยตัวนี้ด้วย เพราะว่าถูกสถานการณ์บังคับนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนขึ้นไปกิน ยอดเซียนนำเม็ดขึ้นมากินเบี้ยครับ เท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็เป็น อาจารย์นกกระจิบเป็นต่อโคนนะครับเป็นต่อโคน โคนเบี้ยสู้กับเม็ดนะครับถือว่าได้เปรียบเยอะมากเพราะว่าตำแหน่งการยืนนะครับยืนอยู่คุมพื้นที่ center นะครับประสิทธิภาพรุนแรงมาก อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการนำเบี้ยเตรียมไปหงายครับ ฝ่ายยอดเซียนนะครับนำเรือมากดต่อขุนเกาะกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบ ยอมทิ้งเบี้ยฝั่งนี้นะครับเพราะว่าผูกลำบากนะครับ ตัดสินใจหงายเบี้ย ฝ่ายยอดเซียนนะครับนำขุนขึ้นมา เตรียมนำโคนมารุกกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบรู้ทันครับหลบขุนจากตากด ฝ่ายยอดเซียนใช้เรือนะครับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองครับ ยอดเซียนนำเรือมากด ต่อขุนนะครับผมเตรียมเปิดรุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือแก้เกมด้วยการ กดต่อเรือของยอดเซียนนิรนามบ้างนะครับบังคับเบี้ยขึ้นมาผูก สังเกตนะครับว่าเม็ดบวกเบี้ยเรือนะครับอยู่พื้นที่ด้านข้างนะครับนอกสมรภูมิรบนะครับ ดังนั้นทางหมากก็จะเสียเปรียบนะครับในขณะที่อาจารย์นกกระจิบมีโคนมีเรืออยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานนะครับประสิทธิภาพจะรุนแรงมากนะครับผม นี่คือหลักการควบคุมพื้นที่ center นะครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโจมตีทันทีด้วยการดึงเบี้ยหงายมาไล่โคน โคนถอยนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้โคนช่อห้ารุกที่จอสี่ ยอดเซียนนิรนามหลบขุนลงไปจอสอง อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับบุกขึ้นไป โคนคู่ถือว่ารุนแรงมากๆครับผม อาจารย์ยอดเซียนนะครับต้องนำเรือไปช่วยในการก่อกวนแล้วนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายนะครับบุกเข้าไปไล่โคน ยอดเซียนนิรนามแก้เกมกลับด้วยการนำเรือนะครับ จะมากินโคนของอาจารย์นกกระจิบบ้าง อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนขึ้นไปผูกเรียบๆครับ ยอดเซียนนิรนามนะครับเริ่มที่จะไม่มีตัวเล่นนะครับจึงใช้เรือตีรุกก่อกวนครับอาจารย์นกกระจิบหลบขุน ยอดเซียนตีรุกอีกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขึ้นไป ฝ่ายยอดเซียนนำเรือนะครับรุกก่อกวน ขุนขึ้นไป ยอดเซียนตีรุกครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำขุนนะครับหลบมาที่ยอสามหมดตารุกนะครับ จังหวะนี้ยอดเซียนนิรนามต้องหลบโคนนะครับแล้วอาจารย์นกกระจิบนำเรือ ตีรุกที่คอสองครับ ขุนลงไปนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับ ที่จอสี่นะครับขึ้นไป ส่วนโคนตัวนี้เพื่อเตรียมขึ้นไปที่ตาคอสามนะครับผม เริ่มแก้ลำบากนะครับ ยอดเซียนนะครับเดินเรือขึ้นมาชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นไปครับ เตรียมที่จะรุกจนภายในสองทีนะครับเส้นเรือรุก ขุนกินแล้วโคนตัวนี้รุกจน ฝ่ายยอดเซียนนิรนามรู้ทันนะครับจึงนำเรือมาป้องกัน จังหวะนี้นะครับ ถ้าอาจารย์นกกระจิบนะครับใช้โคนตัวนี้ตีรุกนะครับก็จะได้กินเรือนะครับแต่อาจารย์นกกระจิบ ไม่เล่นแต้มนี้นะครับเพราะอาจารย์นกกระจิบต้องการที่จะชนะภายในสองตานะครับ และแต้มสุดยอดเซียนที่อาจารย์นกกระจิบมองเห็นนะครับก็คือใช้เรือรุกครับ ยอมเสียเรือนะครับผม ถ้าโคนของยอดเซียนกินเรือนะครับอาจารย์นกกระจิบจะนำโคนตัวนี้ไปรุกจนครับ ถ้าขุนหลบตานี้โคนตัวนี้จะมาตานี้รุกจนนะครับดังนั้นจะเห็นว่าไม่สามารถแก้จากการถูกรุกจนได้